อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ เขาจะมีการจัดกิจกรรมเสวนาภายใต้แนวคิดที่ว่า Re-Together ก้าวไปข้างหน้าพร้อมกันอย่างยั่งยืนค่ะ อุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ มีการแถลงเตรียมความพร้อมเปิดตัวกิจกรรม กิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ เป็นกิจกรรม TEDx เชียงใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ภายใต้แนวคิด Re-Together เปลี่ยนเพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัว และเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจเข้าไปร่วมงานสร้างมุมมองใหม่ เปลี่ยนแปลงความคิดสู่การพัฒนาสังคมอย่างรอบด้าน ยั่งยืนไปพร้อมกัน ผ่านไฮบริดอีเวนต์เต็มรูปแบบค่ะ โดยงานนี้ก็มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ท่านรองรัฐพลนาราดิศร เป็นประธานในการแถลงข่าวในครั้งนี้ค่ะ
ครับทางด้านของนายมาร์ตินเฟนสกี้สตาร์ลิงครับที่ปรึกษาอาวุโสอุทยานวิทยาศาสตร์ก็กล่าวถึงการจัดงานว่าเกิดจากแรงบันดาลใจมาจากความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในชุมชนและสังคมจึงเกิดเป็นแนวคิดที่ว่าเราควรเปลี่ยนเพื่อให้ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัวเป็นการเปิดโลกทัศน์กระตุ้นจุดประกายให้ผู้เข้าร่วมงานนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงพัฒนาและต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ของตนเองสังคมและประเทศชาติโดยจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ในรูปแบบไฮบริดอีเวนต์ครับ
ค่ะ น่าสน